ตอนหยั่งทราบความเป็นไปของชีวิต ในสมัยที่ผู้เขียนภันธกานต์ กิมทอง มีโอกาสรู้จักกับหลวงพ่อสายทอง เตชะธัมโม จากการแนะนำของพระอาจารย์คำสิงห์ สุนิมโล วัดถ้ำหม้อ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ถึงความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การบำเพ็ญเพียรอุกฤกษ์อุกฤษของท่าน จึงได้หาโอกาสมากราบนมัสการท่านที่วัดป่าห้วยกุ่ม ผู้เขียนต้องอาศัยนั่งรถโดยสารลงมาที่อำเภอคอนสาร และว่าจ้างรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาถึงวัดห้วยระยะทางร่วม 40 กิโลเมตร ก่อนหน้านั้นได้รับทราบกิตติศัพท์ของท่านว่าเป็นพระที่ดุเข้มงวด จึงทำให้ผู้เขียนต้องคอยระมัดระวังกายใจ เกรงจะถูกตำหนิจากท่านได้ เมื่อกราบนมัสการหลวงพ่อสายทองและสนทนากับท่านพอสมควรแล้ว ค่ำคืนนั้นผู้เขียนจึงขอนอนอาศัยศาลาไม้บริเวณที่ท่านใช้เป็นที่รับแขกญาติโยม ด้วยความที่จิตใจจดจ่ออยู่กับการเกรงกลัวต่อท่านตลอดเวลา ครั้งกำลังจะเอนกายกลับหลับ โอสิงามค่ะ ครั้งจะเอนกายหลับกลับได้ยินเสียงดังผุดขึ้น ผู้ใดรักษาธรรม ธรรมย่อมรักษาผู้นั้น แล้วได้มาคิดพิจารณาเหตุครูบาอาจารย์ท่านต้องดุด้วย จนทำให้เราได้ยินเสียงพระธรรมขึ้นมาให้เราได้รับทราบ ผุดขึ้นมาให้เราได้รับทราบ ต่อมาจึงได้ทราบถึงสิ่งที่ครูบาอาจารย์มีท่าทางดุๆนั้น เพราะเป็นพลังธรรมในตัวท่าน มิใช่กิเลสของท่าน ต่อมาผู้เขียนจะตระเวนไปกราบนมัสการครูบาอาจารย์ท่านต่างๆ และในคราวนั้น ผู้เขียนได้เดินทางไปกราบนมัสการพระอาจารย์บุญเดช ญาณเตโช วัดถ้ำแสงธรรม อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดหนองคาย และนอนค้างคืนที่บนเขาหนึ่งคืน จากนั้นจึงออกเดินทางโดยนั่งรถโดยสารจากจังหวัดหนองคายมาที่อำเภอคอนสาร และเดินทางไปยังวัดป่าห้วยกุ่ม เมื่อมีโอกาสพบหน้าหลวงพ่อสายทอง เตชะธัมโม ประโยคแรกที่ท่านทัก เป็นยังไงบ้างโจ ไปอยู่วัดถ้ำแสงธรรมเจอพระอาจารย์เดชไหม ผู้เขียนถึงกับตกตะลึงปนความแปลกใจว่าทำไมหลวงพ่อสายทองจึงรู้ได้ว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาผู้เขียนยังนอนอยู่ที่วัดถ้ำแสงธรรมอยู่เลย งงงนสักพักจึงกราบเรียนท่านไปตามความจริงที่มีโอกาสไปเยือนวัดถ้ำแสงธรรม ซึ่งการหยั่งทราบในวาระเรื่องราวต่างๆของหลวงพ่อสายทองนั้น เป็นด้วยอำนาจอภิญญาจิตตบะธรรมสมาธิของท่านที่ท่านฝึกฝนอบรมมาอย่างดี ในสมัยที่ผู้คนต่างๆยังไม่ได้มาข้องเกี่ยวสัมพันธ์กับท่านหลวงพ่อสายทองมากมายเหมือนในปัจจุบันนั้น จะมีกลุ่มคนต่างๆ คณะบุคคลต่างๆ เดินทางมากราบนมัสการท่านหลวงพ่อสายทอง บางคนพูดคุยกันในเรื่องต่างๆ ขณะเดินทางจะมาที่วัด ครั้งมาถึงวัดป่าห้วยกุ่มพบกับหลวงพ่อสายทอง ท่านก็จะพูดดักถึงเรื่องที่ญาติโยมคุยกันมาตั้งแต่ออกจากบ้าน ผู้คนเจอความอัศจรรย์ในจิตเช่นนั้นถึงกับตกตะลึงปนความแปลกใจ หลวงพ่อท่านรู้ได้อย่างไร ต่างพูดคุยกันเมื่อท่านกล่าวทัก บางคนคิดในเรื่องต่างๆนานาอยู่ในใจ พอเจอหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม ท่านก็จะพูดตักความคิดของคนนั้นออกมาให้ทราบ ต่อหน้าต่อหน้าผู้คนมากมาย นั้น บางคนคิดไม่ดีอยู่ในใจ ครั้งพอเจอหลวงพ่อสายทองท่านก็กล่าวทักวาระจิตของผู้นั้นจนตกตะลึงไปตามๆกัน คนแล้วคนเล่า คณะแล้วคณะเล่า ที่ถูกหลวงพ่อสายทองกล่าวทักวาระจิต ขณะที่คิดเรื่องราวต่างๆอยู่ในใจ หลวงพ่อสายทองท่านก็สามารถหยั่งรู้วาระจิตได้ตรงและพูดออกมาต่อหน้าคนเยอะๆ จนเรื่องราวเช่นนี้ดังกระฉ่อนไปทั่วสารทิศ ว่าหลวงพ่อสายทองเป็นพระศักดิ์สิทธิ์พระขลัง สามารถล่วงรู้เหตุการณ์ต่างๆทั้งอดีตอนาคตของผู้คนได้อย่างน่าอัศจรรย์ คนแล้วคนเล่าที่เล่าขานถึงพลังจิตทิพย์ของหลวงพ่อสายทอง จนเรื่องราวเหล่านี้ดังไปถึงหลวงพ่อถวิลสุจินโน วัดป่าทมนางาม อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี อริยสงฆ์ที่หลวงพ่อสายทองเคารพนับถือ จึงได้ฝากคำแนะนำมาถึงหลวงพ่อสายทองว่า ไม่ควรไปทักญาติโยมเช่นนั้น เพราะญาติโยมที่ไม่เคยรู้เห็นไม่เคยพบมาก่อน จะพากันแตกตื่น เล่าลือกันและจะพากันแห่มาวัด เพื่อให้หลวงพ่อทักวาระจิต จนทำให้เวลาในการบำเพ็ญสมณธรรมไม่เป็นส่วนตัว เนื่องเพราะญาติโยมจะพากันมารบกวนเวลาของสงฆ์จนไม่มีเวลาพักผ่อนได้ นับตั้งแต่นั้นหลวงพ่อสายทอง หากไม่จำเป็นจริงๆ หรือมีเหตุการณ์ต้องแสดงธรรมบางประการให้ญาติโยมทราบ ท่านก็จะไม่พูดดักวาระจิตของผู้คนอีกเลย ท่านพยายามระมัดระวังเก็บตัวเป็นพระธรรมดาๆรูปหนึ่ง แต่จิตใจภายในนั้นกลับไม่ธรรมดา มุ่งเน้นปฏิบัติตนรักษาจิตตนให้อยู่ในวิหารธรรม ไม่ส่งเสริมสิ่งยั่วยุสิ่งต่างๆนานาที่จะให้เกิดขึ้นในวัด ประพฤติปฏิบัติรักษาใจตนเป็นแบบอย่างแก่สมณพระรุ่นลูกรุ่นหลานได้ถือเป็นแบบอย่าง ถึงแม้ปัจจุบันเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมาก ไฟฟ้าจะเข้าถึงวัด ท่านหลวงพ่อสายทองก็อนุญาตให้มีไฟฟ้าใช้เพียงศาลาปฏิบัติธรรมเท่านั้น ส่วนกุฏิพักอาศัยของพระสงฆ์ห้ามมีไฟฟ้าเด็ดขาด สิ่งยั่วยุต่างๆ หนังสือพิมพ์ก็ไม่ให้อ่าน ไม่ให้นำเข้ามาในวัด ห้ามพระเณรอ่านหนังสือพิมพ์ อันเป็นบ่อเกิดสิ่งยั่วยุให้จิตใจหลงวนในกิเลส ติดในรูปในนามของวัตถุภายนอกกาย แล้วจะกล่าวไปใหญ่กับโทรทัศน์ ซึ่งเป็นข้อห้ามเด็ดขาด ซึ่งหลวงพ่อสายทองไม่อนุญาตให้นำมาเปิดในวัดป่า ตลอดจนโทรศัพท์มือถือที่มีญาติโยมมานำมาถวาย และขอติดตั้งเสาสัญญาณให้ภายในวัด ท่านก็ไม่อนุญาตให้ติดตั้ง และไม่รับสิ่งของเหล่านี้ ตลอดจนรถยนต์ที่หลายๆสำนักชอบนำรถยนต์มาอวดมาอ้างกันราคาหลายล้าน นิยมชมชอบขึ้นซื้อมาอวดแบ่งแข่งบารมีกัน เรารวยกว่า เรามีเงินมากกว่า ซึ่งนับวันพระภิกษุสงฆ์ในปัจจุบันมีค่านิยมหลงผิดติดในวัตถุเช่นนี้อยู่มาก ขาดผู้อบรมแนะนำสั่งสอนในศีลธรรม ความพอเหมาะพอควร สิ่งใดถูกไม่ถูก ไม่หยั่งรู้เพราะมัวเมาหลงตน หลงธรรม หลงศีล หลงวินัย หลงวัตรปฏิบัติปฏิปทาที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนิน ที่เป็นเช่นนี้ เนื่องเพราะภิกษุนั้นเป็นผู้ไม่ฉลาดในเรื่องจิตของตน ตอนขันติธรรม ทำชีวิตให้งดงาม ชีวิตในสมณเพศบรรพชิตเพื่อการอยู่จบพรหมจรรย์ได้อย่างสมบูรณ์พูนผลนั้น หากผู้ไม่สามารถฝึกรักษาจิตใจตนได้เองได้ การเป็นอยู่ย่อมทนทุกข์ทุรนทุรายกระวนกระวายในจิต จนอยู่ในเมืองก็ทุกข์ จะอยู่ในป่าก็ทุกข์ ไม่มีสิ้นสุด ไหนจะทุกข์ลำบากในการปรับตัวอยู่ในธรรมวินัยที่เคร่งครัด มิให้ตนด่างพร้อยสมเป็นเนื้อนาบุญของโลกา ให้ผู้คนชื่นชมศรัทธา เป็นสรณะอนุดมกับทั้งต้องผจญกับสิ่งแวดล้อม ตัวสำคัญคือ ผู้คน ขันติ ความอดทน คือสิ่งที่ทนได้ยาก กับหลายๆเหตุการณ์ที่หลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมต้องเผชิญประสบพบเจอมาตลอดแห่งชีวิตสมณะ สิ่งที่ทำให้ท่านอยู่ด้วยได้ด้วยความงดงามในธรรม บทพิสูจน์แห่งขันติธรรมของท่านในครั้งนั้น ได้มีนายตำรวจนายหนึ่งเป็นตำรวจนอกรีต ประพฤติตนไม่ดีงาม ได้เดินทางมายังวัดป่าห้วยกุ่ม ด้วยอาการเมาสุรา แล้วมาเอะอะโวยวายลั่นในวัด ชอบเข้ามาพูดจารบกวนสมณกิจของพระเณรอยู่เป็นประจำ ญาติโยมที่มาช่วยงานก่อสร้างในวัดต่างก็เอือมระอานายตำรวจผู้นั้น แต่ดูเหมือนผู้คนไม่สนใจใยดีกลับยิ่งทำให้นายตำรวจผู้นั้นยิ่งได้ใจ เอะอะโวยวายดังลั่นสนั่นวัด คอยเดินตามรบกวนหลวงพ่อสายทองตลอดเวลา ท่านนั่งฉาบพื้นปูน ตำรวจนายนี้ก็มาพูดต่อว่าตะคอกใส่หู รบกวนหลวงพ่อต่างๆนานา ท่านก็กลับนิ่งเฉยกล่าวเพียง อืออือ เหมือนยิ่งยุทำให้นายตำรวจนอกรีตนายนี้ยิ่งได้ใจทำนองข้ายิ่งใหญ่ แม้แต่เจ้าสำนักแห่งนี้ก็ไม่กล้าหือ สร้างพฤติกรรมเอือมระอาเช่นนี้อยู่เป็นประจำ แต่หลวงพ่อสายทองกลับไม่ตอบโต้ใดๆ เป็นการสอนลูกศิษย์ไปในตัว ถึงความมีขันติในจิต เมื่อรู้ข่มจิตได้ ความโกรธก็ย่อมไม่มี รู้จักการปล่อยวาง เหตุการณ์หลังจากนั้นไม่นาน กรรมได้ตามสนองนายตำรวจผู้นั้น จำต้องลาออกจากราชการก่อนการเกษียณอายุราชการ หากไม่ชิงลาออกก่อนก็ต้องถูกทางการไล่ออกจากราชการ ในวันหนึ่งขณะที่พระเณรนั่งอยู่ภายในวัด จู่ๆหลวงพ่อสายทองได้สั่งให้พระลูกศิษย์รีบไปปิดประตูวัด ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว สิ่งไม่ดีกำลังเข้ามา ไปไปรีบปิดประตู ขณะนั้นหลวงตารูปหนึ่งซึ่งเกษียณอายุราชการจากตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนได้มาบวช ณ วัดป่าห้วยกุ่ม ตลอดช่วงเข้าพรรษา เมื่อท่านออกไปดูบริเวณหน้าประตูวัดก็ได้พบกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งดื่มสุรา เดินทางมาที่วัด และมีวัตถุประสงค์เพื่อมาขอหวย จึงทำให้ทุกคนได้รับรู้ว่าสิ่งที่หลวงพ่อสายทองยังทราบออกไปในระยะทาง 300 กว่าเมตร ที่เป็นสิ่งไม่ดีจะเข้ามาในวัด ทั้งๆที่ไม่มีใครทราบเหตุการณ์ล่วงหน้ามาก่อนเลยว่า จะมีบุคคลประเภทนี้กล้าเดินทางเข้ามาในวัด ขอสิกรรมค่ะ จะมีบุคคลประเภทนี้ยังกล้าเดินทางเข้ามาวัด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถูกแล้ว แม้เราก็ไม่เคยได้ยินข้อที่ว่า บุรุษละเว้นเหตุเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทคือ การดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยแล้วถูกพระราชาจับฆ่าหรือจองจำ เนรเทศ หรือลงโทษอย่างอื่นตามสมควรแก่เหตุ เพราะเหตุที่มีเจตนาเว้นจากที่ตั้งแห่งความประมาทคือ การดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย โดยที่แท้กรรมชั่วของบุรุษนั้นต่างหาก ที่ประกาศว่าบุรุษนี้ประกอบเนืองๆ ซึ่งที่ตั้งแห่งความประมาทคือ การดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย จึงฆ่าหญิงบ้าง ชายบ้าง จึงถือเอาสิ่งที่เขาไม่ให้ จากบ้านบ้าง จากป่าบ้าง ด้วยอาการแห่งขโมย จึงกล่าวล่วงในภริยาของผู้อื่น จึงหักลานประโยชน์ของคฤหบดีบ้าง บุตรของคฤหบดีบ้าง ด้วยการพูดปด เขาย่อมถูกพระราชาผิดกฎหมายจับฆ่าหรือจองจำ เนรเทศ หรือลงโทษอย่างอื่นตามสมควรแก่เหตุ เพราะเหตุที่ตั้งแห่งความประมาทคือการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย ตอนแก้ปัญหาธรรมที่สงสัยในจิต ช่วงปีประมาณพุทธศักราช 2542 ผู้เขียนได้มีโอกาสบวชเป็นพระภิกษุ ณ วัดป่าศรีอุดมรัตนาราม อำเภอเนินสะอาด จังหวัดอุดรธานี และได้มีโอกาสอยู่อุปัฏฐากหลวงปู่ถวิล สุจิณโณ และหลวงปู่สว่าง โอภาโส ด้วยการศึกษาสดับฟังการปฏิบัติจากครูบาอาจารย์มามาก จึงได้ทุ่มเทมุ่งมั่นในการหมั่นเพียรเดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนาสม่ำเสมอ ประกอบกับอุบายธรรมที่ได้รับจากครูบาอาจารย์คือ การอดนอนผ่อนอาหารเป็นช่วงบ้าง 7 วันบ้าง 8 วันบ้าง 9 วันบ้าง 13 วันบ้าง ฝึกอบรมตนเช่นนี้จนครบตลอดพรรษา จนสามารถเข้าใจวิถีจิตที่ส่อแสดงอาการต่างๆออกมาได้พอเข้าใจ จากนั้นจึงมีโอกาสเดินทางร่วมคณะกับพระภิกษุหลายๆรูป เพื่อมาร่วมงานบุญณวัดป่าห้วยกุ่ม โดยมากับท่านพระอาจารย์คำสิงห์ สุนินโน เมื่อได้รับนมัสการค่ะ เมื่อได้พบหลวงพ่อสายทองแล้ว พระเถระผู้ใหญ่ 3-4 ท่าน ต่างพากันนั่งโต๊ะเตียงระเบียงแถวเดียวกัน ผู้เขียนทำการกราบคารวะหลวงพ่อสายทอง จากนั้นท่านได้เมตตาสอบถามเรื่องราวต่างๆในการดำรงเพศสมณะ และความเป็นไปต่างๆนานาพอสมควร จึงได้ขอแยกย้ายกลับเข้าสู่กุฏิที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้